สวัสดีค่ะ อาจารย์พิมรภาสุขสวัสดิ์ฝ่ายคลังข้อสอบ จะสอนการทำข้อสอบผ่านโปรแกรม Cyber Exam นะคะ นิสิตสามารถเข้าลิงก์เพื่อที่จะเข้าใช้งานระบบ Cyber Exam ผ่านทางช่องทางนี้หรือว่าจะเข้าทาง QR Code ได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นหน้าให้นิสิตกรอก username และ password ที่ฝ่ายคลังข้อสอบกำหนดให้ จากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบ ก็จะมีหน้าให้เข้ารายงานตัวเข้าสอบ ให้นิสิตคลิกเพื่อรายงานตัว เมื่อกดแล้วก็จะขึ้นข้อความว่ารายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะเมื่อรายงานตัวเข้าสอบเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอเลือกทำข้อสอบ ซึ่งก็จะมีชื่อและนามสกุลของนิสิตระบุอยู่ในตรงนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะมีให้นิสิตเนี่ยไปเลือกรายการสอบทั้งหมดของนิสิตนะคะ ตรงแถบสีแดงเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่านิสิตมีรายการที่จะต้องสอบกี่วิชาวันเวลาอะไรบ้างนะคะเมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะเห็นว่านิสิตแต่ละคนเนี่ยมีวิชาอะไรที่ต้องสอบบ้าง อย่างกรณีนี้ก็จะมีสอบ2วิชาก็คือภาษาไทยกับคณิตศาสตร์นะคะวันเวลาสอบ จะสังเกตเห็นตรงนี้ถ้าเกิดเป็นแถบสีเขียวนั่นก็หมายความว่านิสิตสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปในแถบสีเขียว เพราะว่าถึงเวลาสอบแล้ว แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาสอบเนี่ยนิสิตจะตรงแถบสีเขียวเนี่ยจะไม่ขึ้นให้นะคะ จะเป็นแถบสีเทา จะไม่สามารถกดเข้าไปดูข้อสอบหรือทำข้อสอบได้ ต้องรอจนเป็นสีเขียวนะคะ จากนั้นก็จะมีเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นคำชี้แจงในการทำข้อสอบ ก็จะบอกว่าเป็นวิชาอะไร จำนวนข้อสอบกี่ข้อนะคะก็กดคลิกตัวเริ่มทำข้อสอบตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นก็จะเข้ามาที่หน้าจอของตัวข้อสอบเลย ซึ่งข้อสอบก็จะมีเมนูก็จะอธิบายเวลาในการทำข้อสอบมีคำชี้แจงรายละเอียดของข้อสอบมีเวลาต่อข้อนะคะ แล้วก็จะมีแถบด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแถบสีแสดงสถานะการทำงานของข้อสอบอย่างสีส้มอย่างเงี้ยนะคะก็คือข้อสอบที่นิสิตเนี่ยยังไม่ได้ทำ ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือเป็นข้อที่ยังเปิดอยู่ในข้อนั้นนะคะถ้าสีเขียวคือข้อที่ทำไปแล้วถ้าสีเทาแบบนี้คือเรายังไม่ได้เปิดดูข้อสอบเลยด้วยซ้ำไปนะคะ ทีนี้ ข้อสอบก็จะมีกรณีเป็นข้อสอบปรนัยก็จะมีโจทย์มาให้แล้วก็มีช้อยมาให้นิสิตนิสิตก็กดเลือกทำแล้วก็ข้อสอบเมื่อกดเลือกตัวคำตอบแล้วก็จะมีข้อถัดไป ขึ้นมาให้เรื่อยๆแต่ถ้านิสิตอ่านดูโจทย์แล้วไม่สามารถทำข้อสอบข้อนั้นได้อยากจะไปดูข้ออื่นต่อก็กดข้อถัดไปได้เลยนะคะ เมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้วให้กดส่งคำตอบ นี่นะกดส่งคำตอบชุดนี้พอกดส่งคำตอบชุดนี้ไปแล้วนี่ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นหน้าสรุปว่าข้อสอบทั้งหมดมีกี่ข้อเช่นมี20ข้อทำไปแล้ว11ข้อยังไม่ได้ทำอีก9ข้อนิสิตยังยืนยันจะส่งคำตอบชุดนี้หรือไม่ถ้านิสิต คิดว่ายังมีเวลาเหลืออยู่ อยากจะกลับไปทบทวนคำตอบที่ได้ตอบไปแล้วหรือว่าอยากกลับไปทำข้อที่ยังไม่ทำอีกตั้ง9ข้อนี้นะคะก็ให้กดยกเลิก ก็จะกลับไปทำข้อเดิมแก้ไขตัวช้อยที่เลือกไปได้แต่ถ้ากดส่งคำตอบตรงนี้ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นการยืนยันการส่งข้อสอบ นิสิตจะไม่สามารถกลับมาทำข้อสอบชุดนี้ได้อีกนะคะ แต่กรณีเป็นการทำข้อสอบแบบอัตนัยก็คือว่านิสิตเนี่ยสามารถที่จะส่งคำตอบไม่ว่าจะเป็นรูปของข้อความหรือจะส่งรูปภาพก็ได้นะคะ แล้วก็ ให้กดคลิกถ้าจะเป็นข้อความแล้วก็กรอกข้อความลงไปถ้ารูปภาพก็ไปกดตรงรูปภาพ นะคะถ้าเป็นรูปภาพก็ให้กดคลิกที่รูปภาพแล้วก็ไปเลือกไฟล์ภาพที่นิสิตต้องการจะส่งนะคะเสร็จแล้วก็กดยืนยันคำตอบเช่นเดียวกัน พอส่งไปแล้วเนี่ยนิสิตอยากจะทราบว่าข้อสอบที่ได้ส่งเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้วหรือยังให้กลับมาที่หน้าเดิมนะคะหน้านี้กดไปที่ปุ่ม Home นะให้นิสิตกดปุ่ม Home มันก็จะขึ้นหน้านี้มาแล้วให้นิสิตไปกดตรงแถบสีแดงอีกครั้งหนึ่งเหมือนตอนที่เข้ามา ตรวจสอบรายการสอบของตนเองนะคะ จากนั้นก็ จะเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดส่งไปแล้วมันจะขึ้นสถานะว่าสอบเสร็จสิ้นแล้วแสดงว่าข้อสอบของนิสิตได้อยู่ในระบบเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ก็ขอให้นิสิตทำข้อสอบ ได้คะแนนกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ